โอเคก็ผมขออนุญาตกล่าวสวัสดีค่ะซินเจทันอยู่กับช่อง เอ็น อาร์ วันกันนี้ for Speed Unbound นั่นเองครับผม รีบแต่งรถคันต่อไป วันนี้จะเป็นเจ้ารถ อ่า ใช่ Range Rover อ่า Sport ทำไมชื่อมัน ทำไมชื่อมันแปลกๆมันยาวๆอย่างเงี้ยไม่รู้ ต่อไปก็ อาทิตย์ต่อไปก็จะเป็นเจ้า แซด โฟร์ ซี สาม อันนี้แต่งมาแล้วไม่นับ จะกลายเป็นคาเมโลในอาทิตย์ถัดไปเนาะ โอเค มา เอารถ เอส ยู วี เอส วี อาร์ เอส วี อาร์ นี่เป็นค่ายที่แบบว่าทำรถจากกัวด้วย ก็คือถ้ามีชื่อนี้แปลว่ารถคันนั้นแม่ง ต้องแรง ต้องแรง อ่ะถูกละ คันนี้เป็นเครื่องฮัตโตโซลิ V วี แปดเลยเหรอ จิโด เปิดมาก็โหดเลย ไป ไม่แน่ใจว่าคันนี้ผมจะดันไปสุดที่เท่าไหร่ แต่แน่นอนฮะรถคันนี้มันต้องไปทางออฟโรดอยู่แล้วนะ โอ้ลูกซูเปอร์ชาร์จ พันละ พันมาละ จับไป เฮ้ยค่าเหลืออยู่ไอ้นี่ซะงั้น ไป เอาไปเว้ย ดูยางดีกว่า อ่ากริดก็ได้ปะ เออกริดก็ได้ โอ้สามเก้าหนึ่ง มีเกียร์ให้เปลี่ยนไหมอ่าเกียร์สุดละ จบว่ะ ไปถึงสี่ร้อยบวก แต่ก็เอาเรื่องดาบไอ้ดีฟก่อนดีฟก่อนแล้วก็ดาบ แหมกูจำ สลับตลอด บาย โอเค มาอ่าจูน เก้าสาม ดาฟอร์จากวัสดุ ดูบอดี้ที่คันนี้มีบอดี้เลยแต่ง แมนโซลี่ไอ้ยาแมนโซลี่ โอ้แม่งเห็นท่อชัดเลย สปีดฮัน โอ้โห สปีดฮันเหมือนกันแต่เวอร์ชันแบบ เลนลี่จัดอุ้ยแต่แมนโซลี่สวยอะเข้าจริงอะนั้นเอางี้ ผมเลือกแมนโซลี่ไม่ต้องไม่ต้องเยอะๆเลยเอาแมนโซลี่เลย แต่ผมจะมาเปลี่ยนบางส่วนบ้างก็ ต้องคิดดูในดูพินิจ ในคือไฟก่อนอันดับแรก เออ กระจาง กระจางชอบมันนี้ว่ะ เออมาดูดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor อะไรวะเนี่ย อันนี้ diffuser เหมือนใส่ได้บางอย่าง ไม่ใส่อะไรทั้งนั้นอะ โป่งโป่งก็สวยอยู่แล้วอะ เอ๊ะเดี๋ยว คาร์บอนเลยป่ะ เออเนี่ยมันก็มาอย่างนี้ก็คาร์บอนไปเลย โป่งหลัง แมสซอรี่ ไฟ เปลี่ยนใหม่ และใช่สี ทำใหม่ เออ สปอยหรือ สปอยหรือนี่เลือกยากว่ะ อันเดิมมันก็สวยนะเข้าจริงอันเดิมก็ได้ไป เออเป็นรถที่แต่งน่าจะสบายแล้วมั้งเพราะว่า Mansory อ่ะ holy shit อันนี้มันต่าง อ๋อ ต่างกันนิดเดียว diffuser นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ท่อไอสัตว์ท่อไอเสีย อ่า โหท่อเหลี่ยม ท่อเหลี่ยมแล้วกันเพราะสังคมมันเหลี่ยม เออไม่ใช่ ไปงั้นได้ไงวะ โรเตีย โอเค มันได้แค่นี้แหละ มาดูลาย ลายคันนี้ อ่า what the fuck เดี๋ยว Test Drive Limited ปะเนี่ย เออ เชี่ยใช่เลย Test Drive Limited อันนี้เลย เออ อันนี้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องยื้อยื้อ ล้อนี่มันล้อทำไมล้อไม่ค่อย เดี๋ยวล้อมันจะบอกล้อเป็นล้อของ อ๋อ กูนึกว่า Mansory ไอจีเดียว อันนี้ปะ เออ ไม่ต้องไม่ต้องยื้อยื้อ ยื้อยื้อยื้อยืดยื้อยื้อยื้อยืดเดี๋ยวไม่ใช่นี้ เออ แล้วก็เปลี่ยนสีกลายเป็นสีดำ เออ นั่นแหละครับผม นี่กลายเป็น กลายเป็นนี่เลย อะไรวะ ไอเนี่ย ไอ Test Drive Limited Solomon Crown อ่ะ <laughs> อยากเล่นชิบหาย Solomon Crown แต่ต้องรอก่อน เพราะว่า Solomon Crown มันมาปีหน้า ขายปีหน้าวางวางขายปีหน้า มึงจะ คือจริงๆมันจะวางขายตั้งนานแล้วแต่มึงเลื่อน แม่งเลื่อน เพราะว่าไม่อยากลงเวอร์ชั่นเก่า ไม่อยากลง เพย์ สี่ ก็เลยทำให้ ไอ้นี่ไป กูก็แบบ อ้าว ไอ้สัตว์ คนที่มี เพย์ สี่ ก็โหดอ่ะดิ โอ้ย อ่ะอันนี้อะไรวะ Duel ปะ Duel Head to Head แมวมันไกลไปอ่ะ อ่า Corner King Let's go โอ้โห แม่งเอาตัวอัพ โทษโทษโทษผิดทางผิดทาง ไป ว่ามีมีกระจกมันติดเขาว่าแมสซอรี่อยู่ด้วย โอ้โหลอย ลอยหน่อยหน่อยนึง เออ โอ้มันมีไอ้นี่ด้วยนี่หว่าก็ว่าทำไมลมมันไปตาม ตัวข้างบนผมอ่ะ เจ๊ ทองอลามเลยรถเกอ ปะ อ่ะ ไป let's go
Let's be clear. That money only reason why I'm here.
โอ้ยโดนชน โอ้โหติดรถหน้าฮะ แม่งโดนล็อกรถหน้าไปเนี่ยแม่งเลย เออ ด้วยความที่มันเป็นรถลุยดินได้ มันกลายเป็นข้อดีไป ขวางกูอีก
You think you deserve my money?
เออ Corner King นี่ยังพอฟัดพอเหวี่ยงได้อยู่ เดี๋ยวไปอย่างเงี้ยนะ เชื่อแล้วต้องที่หนึ่งเท่านั้นนี่หว่า challenge นี้ถึงได้ตังค์ไงนะ จบไป
Patrol here to have some fun, team.
โอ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 กี่ไม่ล่ะกี่ไม่ล่ะกี่ไม่ล่ะ ถ้ากี่ได้เมื่อกี้นี่กูฮามากเลยนะ โอ้แต่ด้วยความที่มันรถมันหนักด้วยแหละ เออมันด้วยความที่รถมันหนักด้วยแหละ เฮ้ยเชี่ยมันนำ มันนำเพลินไปแล้ว เออ โอ้ย แม่งเป๊ะจริงต้นไม้เนี่ยไปที่สี่ได้ตังค์เว้ย เอ้ยที่สี่ได้ตังค์เว้ย เจียวเย้ จบไปอีกหนึ่งเลส อ๋อชิต ไปเว้ย เออ รถมาลุยน้ำได้ก็ต้องลุย เออ
Racer just vanished at Belmont Bay.
รถมาสายนี้อะเนาะ เออ เรียบร้อย โดดอย่างนี้ What? เออ โอเค ว้าว อันถัดไป อันถัดไปนี่ อ่า เราเกรดอะไรดี A พัดไหม ก็ได้นะ A พัดเดี๋ยวปะ โลหน่อยโลหน่อย เอ๊ะหรือว่าจะยกเครื่องดีวะ ยกเครื่องเลย เออไม่ต้องเสียเวลายืดยาดยืดใหญ่ ใหญ่ใหญ่อยู่ อันนี้พอละกัน ขอไปข้ามโปรพอ เพราะมันจะเป็นหนักที่ อี ซี ยู ยังไงล่ะ อันนี้เลย Full ไอ้นี่ แล้วคันนี้เป็น Duel Double Double Turbo อันนี้ โอ้ดาวฟอร์ส โอ้เดี๋ยว พอรถนี่คือมันลดลดเยอะเลยเนี่ย มาพร้อมแล้ว Speed Challenge วี วัน เนี่ย ไปเว้ย เออ รถแม่งกลายเป็นคนละเกรดไปเลยเว้ย จอดทำไม จอดทำไม ก็ปิวไปซะ อย่า ข้างหน้าสองคันเลยเลย เก็บคันที่หนึ่ง เก็บคันที่สอง ไม่ต้องจอด ไปหมดเลย ใจมันสั่งมา ปา เข้าไปเลย มา Speed Challenge ดูซิจะเป็นยังไง กันนะ Let's go
Show me what you're made of.
ไป อืม เจอกับ เอส ยู วี ด้วยว่ะ อูรุสนั่นเอง เอาว่ะ รถใหญ่เจอรถใหญ่ว่ะ เชี่ยทำไปเล่นมันก็แรงอะเนี่ยใครจีรถ เอส ยู วี เนี่ย ดูดิ ที่สองแล้วอ่ะ ตามที่หนึ่งที่เป็นรถ โควิดได้อะ เอาดิ นี่เอาไอ้ไม่โดนนะ โดนนี่มึงปิวแล้ว ขวาง ขวาง
Dispatch, I am going after those suspects.
โอ้ยโดน ชนโอ้ยโดนอ่าเรียบร้อย
Don't be sad.
ไป ไปวัดกับต้นไม้ซะแล้วเรา เฮ้ย ลัมโบมันแซงทางนู้นป่ะเฮ้ย ยามาแล้ว ยามาแล้วนี้ เว้ย ไป ไปเว้ย ไล่ตาม แต่วันนี้ไง เชดเว้ย let's go นี่แน่ ขวางอยู่นั่นน่ะ ชิบหาย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
First is everything.
ตามข้างหน้า
We're bailing out of the chase, people!
ไปเว้ย อะไรมันชนกันเหรอ ไม่ต้องเบรกตรงนี้ ไม่ต้องปล่อยคันเร่ง ปล่อยคันเร่งเราอาจจะจบชีวิต อืม แต่ข้างหน้ามันแรงจริง ตามไม่ทันเลยเว้ย ตำรวจเงียบเลยทีนี้
Don't worry, you'll get a chance to win it back.
เชี่ยมันแซงกันแล้วอ่ะ เฮ้ย อ้าว เส้นชัย ไม่ทันว่ะ แต่ต้องใช้คำว่าใกล้แล้วนะ ใกล้มากมาก แต่ได้แค่นี้ ว้า ว้า ตำรวจ ไอปู เออ
Suspect just pulled a vanishing act on Rose Hill Drive.
กลับบ้าน เรารักรออยู่ดีวะ
Get to find these assholes!
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่กูไกลปูละเข้าป่าดีวะ เออ
They're just too fast. Call off the pursuit.
นั่นแหละครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยแล้วกันนะ ไว้ติดตามกันในคันต่อไปว่าผมจะแต่งไปยังไงนะฮะ ไว้เจอกันจ้า